สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้เราจะมา Just Talk กันนะครับ กับหัวข้อกับประเด็นข่าวร้อนข่าวแรงเลยนะครับสำหรับวงการชุดผ้า หนึ่งต่อหก นะครับสำหรับคลิปที่แล้วเราก็พูดกันไปแล้วนะครับ อัปเดตกันไปแล้วว่าได้มีคู่แข่งเปิดตัวเปิดศึกกับ Hottoys นะครับ นั่นก็คือ Inart Figure นะครับ ซึ่งเป็นค่ายย่อยของ Queen Studio นั่นเองนะครับ และตอนนี้เขาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตนะครับ ก็คือเป็นภาพโปรโมทแบบเต็มๆจัดเต็มเลยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงนะครับ มันมีทั้งแบบเอ้ยแบบยืนใส่เสื้อโค้ทชุดม่วงนะครับ กับเวอร์ชั่นที่อยู่ในคุกที่แบบตบมืออย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลกันให้ให้หายงงกันนะครับสำหรับที่เขาปล่อยมานะครับ ก็หลักๆเลยจะมี สาม แบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับเป็นแบบตัวเดี่ยวชุดโค้ทม่วงนะครับ เป็นแบบหัวปั้น นี่ อย่างนี้นะครับ อ่าและแบบที่สองนะครับก็คือได้แพ็คคู่นะครับ อันนี้งงมากนะครับว่าตอนแรกผมคิดว่าเขาให้มาแค่ body เดียว แต่เนี่ยคือเขาบังคับซื้อเลยนะครับ ต้องเป็น สอง ตัว แล้วก็แต่ว่าต่างกันที่หัวนะครับ หัวเขาจะแตกต่างกันที่ถ้าชุดโค้ทม่วงเนี่ยจะเป็นหน้านิ่งๆหน่อยอ่าพวกการ paint หน้ายังอยู่ยังอยู่ครบแบบจัดเต็มนะครับส่วนเวอร์ชั่นที่แบบถอดถอดเสื้อโค้ทแล้วมีแต่เสื้อกั๊กแล้วก็อยู่ในคุกนะครับ อันนี้น่าจะแบบเปื้อนๆเลอะๆแล้วนะครับ แล้วก็สยะยิ้มมุมปากนะครับเนี่ยมีความต่างอยู่นิดนึง อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่สองนะครับ แบบแพ็คคู่และผมปั้นนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับ แบบตัวท็อปเลยนะครับ แบบแพ็คคู่เช่นกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นผม root hair นะครับ ก็คือผมจริงนั่นเองนะครับ เป็นเส้นๆเลยนะครับ อ่าและทั้งสองแบบหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับฐานนะครับ ฐานวงกลม อันนี้จะเป็นของชุดโค้ทม่วงนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นที่ตบมือแปะๆเนี่ยจะเป็นฉากนะครับ เป็น diorama นะครับ เป็นฉากแบบห้องกรงขังนะครับ แล้วก็มานั่งตบมือแบบนี้นะครับอ่าสำหรับราคานะครับ ตอนนี้จะเป็นราคาของทางฝั่งจีนเขาเปิดมานะครับเเวอร์ชันแรกนะครับ ตัวเดี่ยวแบบผมปั้นนะครับ ชุดโค้ทม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดพัน เก้าพัน เนี่ยอยู่ราวๆนี้นะครับ เวอร์ชันที่สองนะครับ แบบแพ็คคู่นะครับ และผมปั้นนะครับ จะอยู่ที่ สามพั พันห้าร้อยแปดสิบแปด หยวนนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หมื่นหก หมื่นหก หมื่นเจ็ด เนี่ยราวๆนี้ และตัวท็อปสุดนะครับ ตัว Root Hair นะครับ ผมจริงนะครับ เปิดมาราคาแพ็คคู่นะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หยวนนะครับ หรือราวๆ สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด นะครับ อืม ถ้าหารแบบ สอง ตัวนะครับ ก็ตกตัวละหมื่นนิดๆนะครับ ผมว่าราคาก็ไม่หนีจาก Hottoys ที่เปิดมาช่วงนี้แน่นอนครับ ถ้า Hottoys เขาทำนะครับ ถ้าเขาทำ สามจุดศูนย์ นะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ทำนะ ลองรอดูนะครับว่าเขาจะมาเปิดตัวสู้กับ InArt หรือเปล่า อ่ะมาดูรายละเอียด detail อื่นๆนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นคลิปวิดีโอนะครับของทาง Queen Studio เนี่ยเขาอัพขึ้นมานะครับ ก็จะมีพวก detail ของเอ่ออุปกรณ์พวกอาวุธต่างๆนะครับ ที่สามารถถอด magazine ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ Hottoys เขาก็ถอดแม็กแม็กได้มานานแล้วนะครับ แต่ความเจ๋งคือเขาสามารถดึงลูกกระสุนออกมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่แม็กแล้วก็เสียบเข้าไป เฮ้ย อันนี้แบบล้ำมากนะครับ และสังเกตดีๆนะครับ ดูตามรูปต่างๆ จะเห็นว่าตาเนี่ยจะมองไปทิศทางที่แตกต่างกันนะครับ นั่นเท่ากับว่าเขาเป็นตาที่กรอกได้แน่นอนนะครับ เฮ้ย สุดยอดมาก นั่นก็คือเหมือนทาง Hottoys ที่ทำ ดี เอ็กซ์ นั่นแหละครับ ที่สามารถกรอกลูกตาได้ และความเจ๋งอีกอันนึงนะครับ ก็คือเขาจะให้ชิ้นส่วนแบบเป็นท่อนแขนเลยนะครับ กับชิ้นส่วนมือเพื่อไม่ให้เห็นรอยต่อข้อมือนะครับ คือผมเข้าใจว่าเขาเน้นความสมจริงแบบโหสุดๆ แบบ extreme สุดๆ เลยนะครับ อันนี้คือดีมาก และในข้อมูลนะครับก็จะบอกว่ามีชิ้นส่วนที่เป็นแบบเออเป็นเหล็กเป็นอลลอยนะครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นชิ้นส่วนของฐานนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมไปตามอ่านในคอมเมนต์นะครับ มันน่าจะเป็นการระบบแม่เหล็กนะครับ ดูดดูดเท้ากับฐานนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตว่าไม่มีก้านค้ำเลยนะครับสักเซตเดียว อ่าความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้อีกแน่ๆนะครับ แต่ละยังไงเราก็ต้องรอดู Final Product นะครับว่ามันจะจริงอย่างนั้นหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับข้อมูลต่างๆที่อัปเดตขึ้นมานะครับ ผมว่าเฮ้ย ใครที่ยังไม่เคยมีหรือรอคอยทาง Hottoys ทำ สามจุดศูนย์ เนี่ย ผมว่าไม่ต้องเลยนะครับ ผมมาเทียบกับ Hottoys ที่ผมเคยมีนะครับ เป็น ดี เอ็กซ์ นะครับโหเรียกว่าเป็นของเด็กเล่นไปเลยนะครับ ของหอยเนี่ย อันนี้คือแบบโคตรพรีเมียมโคตรสวยเลยนะครับ perfect มาก เพราะว่ายังไงอ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ราคา Hottoys เนี่ย ถ้าเขาทำ สามจุดศูนย์ ขึ้นมาน่ะ ก็ไม่หนีหมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเท่าๆกันเลย จัดตัวนี้ไปเลยครับ ก็สำหรับค่ายที่เคยทำนะครับ ก็จะมี Enter Bay นะครับ ที่คุณภาพพอจะเทียบเท่าสูสีกับทาง Hottoys ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เรียกว่าห่างหายร้างวงการหายสาบสูญไปแล้วนะครับ หาไม่เจอแล้วครับ ก็จะมีพวกค่ายที่เราเคยบอกนะครับ เป็นพวกงาน custom ที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นค่ายลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ ของทาง Queen Studio เป็น Inart Figure นะครับ นี่มาสู้กับทาง Hottoys เนี่ย จะได้รู้ว่าเขาไม่ใช่เจ้าใหญ่รายเดียว แต่อย่างใดอีกแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยมาบ่นๆกันอุ้ยคุณภาพสวนทางกับราคามาตลอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอ้ยมันจริงอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่า คุณภาพห่วยมาก Hottoys เนี่ยหลังๆ อ่ะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบข่าวสั้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ